ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ กระผมนายฐิตินันท์แสงนาคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหนึ่งจังหวัดขอนแก่นตัวแทนคนเมืองพรรคภูมิใจไทยครับท่าน ท่านประธานครับ ผมจำเป็นที่ต้องลุกขึ้นมาอภิปรายรัฐธรรมนูญในวาระนี้เนื่องจาก ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่ต่อต้านรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบ ผมเป็นคนหนึ่งครับ ที่รณรงค์ไม่รับร่าง รัฐธรรมนูญปีหกสิบ สาเหตุเนื่องมาจาก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมมีการลงรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาหรือสว แต่ตอนนั้นผมไม่รับเลือกครับ คนที่ผมเคารพถือเหมือนพ่อได้รับเลือกเป็นสวครับ แต่ปรากฏว่าท่านได้ประชุมแค่สองนัด ก็โดนคณะรัฐประหารยึดอำนาจไป จากนั้นอีกไม่นาน มีการประกาศ ตั้ง สภาปฏิรูปแห่งชาติ หรือสปช คัดเลือกจากจังหวัดจังหวัดละหนึ่งคน ผมก็ไม่ลังเลครับที่จะเข้าร่วมสมัคร จังหวัดขอนแก่นของผมเนี่ย มีผู้สมัครสามสิบท่าน ผมก็เป็นหนึ่งที่สมัครด้วย แต่ผมก็ไม่รับเลือกครับ ผมได้รับเลือกและเชิญให้มาเป็น คณะอนุกรรมาธิการรณรงค์สปช พร้อมทั้งตำแหน่งรองโฆษกคณะณวันนั้นแหละครับ ผมเริ่มรณรงค์รับฟังความคิดเห็นประชาชนในจังหวัดขอนแก่น และเวทีอื่นๆที่สภาปฏิรูปแห่งชาติจัดขึ้น แล้วก็ได้มีมติ ร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับท่านอาจารย์บวรศักดิ์วันโนขอประทานอภัยที่เอ่ยนาม รัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็ถือว่า เป็นรัฐธรรมนูญที่ดีฉบับหนึ่งครับ ผมมีโอกาสระดมความคิดเห็นจากประชาชนหลากหลายเกือบทุกจังหวัด แต่แล้ว รัฐธรรมนูญฉบับนั้นก็ไปไม่ถึงฝันครับ เนื่องจากว่า คณะ ปฏิวัติ ไม่ยอมรับ จึงมีการตั้งคณะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาคือปีหกสิบ มีคนถามว่า ปีหกสิบเมื่อไม่รับ มาสมัครเป็นสสทำไม ผมอยากจะตอบเหลือเกินครับว่านี่แหละครับ ที่ผมสมัครเป็นสสก็เพราะผมจะเข้ามาแก้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ นี่คือวัตถุประสงค์หลักของผมที่เข้ามาวันแรกเลยครับ และผมได้ร่วมอภิปราย และเข้าร่วมเป็นคณะกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญมาสองครั้ง ครั้งแรก แก้ไขรัฐธรรมนูญปี มาตราสองห้าหก เพิ่มมาตรา สิบห้าทับหนึ่ง คือมีการตั้งสสรขึ้นมา แต่ก็ไปไม่ถึงฝันครับโดนคว่ำในสภาแห่งนี้แหละ ครั้งที่สอง แก้ไขมาตรา แปดสิบเอ็ด และมาตรา เก้าสิบสาม ผมก็มีส่วนเข้าเป็นกรรมาธิการร่วมด้วย แต่สุดท้ายท่านประธานก็ไปไม่ถึงฝัน และครั้งสุดท้ายที่เพิ่งผ่านสภาไปเนี่ย ทั้งสี่ฉบับ การแก้ไขมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นหลัก ก็ไปไม่ถึงฝันอีก ผมหมดหวังแล้วนะครับท่านประธานคิดว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้คงแตะต้องไม่ได้แล้วโชคดีครับมีเพื่อนสมาชิก ฝ่ายค้าน เสนอขึ้นมา ให้ทำความคิดเห็นเป็นประชามติ เพื่อจะตั้งสสรซึ่งมันตรงใจผมมาก มันตรงกับอุดมการณ์ที่ผมตั้งไว้ ไม่ว่าใครจะเสนอขึ้นมาถ้าเป็นเรื่องนี้ผมร่วมทันที มันตรงกับอุดมการณ์ของผมครับ การตั้งสสรขึ้นมาเนี่ย เป็นตัวแทนประชาชนที่แท้จริง จะดีไม่ดีเราไม่สามารถบอกได้เพราะประชาชนเป็นคนเลือกขึ้นมา ทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด และอาจจะมีผู้ทรงคุณวุฒิอีกคณะหนึ่งเพิ่มขึ้นมา แล้วแต่สสรจะไปกำหนด ซึ่งผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ และผมหวังว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่เราวาดหวังว่าจะมาแทนปีหกสิบเนี่ย จะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ผมหวังนะครับว่า ผมจะเป็นส่วนหนึ่งที่คอยผลักดัน ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แทนฉบับปีหกสิบนี้ให้สำเร็จผลจงได้ ในสภาชุดนี้ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ